สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงอิริยาบถหรือว่าท่าทางของคนเราเนี่ยนะคะ คนส่วนใหญ่ก็มักจะนึกถึงไปแค่เรื่องของความสวยงาม แล้วก็บุคลิกภาพเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วคำว่าท่าทางเนี่ยนะคะมีความสำคัญต่อชีวิตคนเราเป็นประจำวันทุกๆวันเนี่ยนะคะ อย่างมากมายเลยทีเดียว ถ้าใครมีท่าทางที่ไม่ถูกสุขลักษณะเนี่ยนะคะทำอยู่บ่อยๆ เป็นประจำๆไม่ว่าจะเป็นด้วยความที่เคยชินหรือว่าจำเป็นต้องทำเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้อต่อ เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อกระดูก หรือส่วนต่างๆของร่างกายทั้งหมดได้เลยทีเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การนอนหลังแอ่นนะคะ การนอนคดโค้หรือว่าการก้มหน้าทำงานนะคะ รวมไปถึงการกึ่งนั่งกึ่งนอนดูทีวีด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจากปัญหาเล็กๆ เหล่านี้แหละค่ะอาจจะก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาขึ้นได้เลยทีเดียว ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าท่าทางนั้นมีส่วนสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้รายการคลินิกชาวบ้านชุดการแพทย์ทางเลือกของเรานะคะ ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของท่าทางบำบัดกันค่ะ ซึ่งวันนี้วิทยากรรับเชิญของเรานั้นก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์สายสมรเดชคง ผู้เชี่ยวชาญด้านกายภาพบำบัดนะคะ จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้กัน แล้วก็อาจารย์ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้มีผู้แสดงแบบติดตามมาด้วยค่ะ นั่นก็คือคุณภัทรานุชสุขสมบูรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายถึงคำว่าท่าทางบำบัดสักนิดนึงค่ะ
ท่าทางบำบัดก็คือการใช้ท่าทางที่ถูกสุขลักษณะ นะคะมาเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพทางร่างกาย ถ้าคุณตี้สังเกตให้ดูดีๆเนี่ยทางธรรมชาติเนี่ยจะสร้างโครงร่างของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะสมดุลอยู่แล้ว สังเกตตั้งแต่บริเวณกะโหลกศีรษะลงมานะคะบริเวณคอเนี่ยจะมีคอเนี่ยเป็นฐานรองรับ หัวของเราอยู่
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะแผ่มาที่ไหล่นะคะ แล้วก็ลงมาที่ลำตัวนะคะพอมาถึงลำตัวก็มาถึงเชิงกรานเนี่ยแล้วก็จะแบ่งขาสองข้างเพื่อที่จะรับน้ำหนักของเราให้ลงไปที่ข้อเท้าแล้วก็ลงไปที่พื้นอย่างพอดี อันนี้เป็นโครงสร้างตามธรรมชาติที่ธรรมชาติสร้างออกมาให้สมดุลอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ท่าทางที่ดีเนี่ยก็จะทำให้แนวโครงสร้างของร่างกายเนี่ยอยู่ในแนวที่ดีนะคะถ้าเราสังเกตได้ในท่ายืนตรงเนี่ยถ้ามองจากทางด้านข้างนะคะแล้วเราลองลากเส้นผ่านทางด้านข้างดู แนวเส้นที่ ร่างกายอยู่ในภาวะสมดุลเนี่ยมันจะผ่านบริเวณหน้ากกหูเรานะคะแล้วก็จะมาที่ข้อไหล่นะคะแล้วก็ผ่านมาที่สะโพก
ค่ะ อืม
ที่ข้อเข่าแล้วก็ที่หน้าตาตุ่มเล็กน้อย
ค่ะ
นะคะอันนี้ถือว่าอยู่ในภาวะร่างกายที่ยืนในท่าตรงที่สมดุล
คือจะเป็นเส้นตรงลงมาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อาจจะผิดเพี้ยนไปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะแล้วถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยก็คือศีรษะเราเนี่ยจะตั้งตรงนะคะไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวานะคะแล้วก็บ่าเราก็จะอยู่ในระดับเดียวกัน
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็ตัวก็จะไม่เอียงซ้ายเอียงขวาเหมือนกันแล้วก็ถ่ายน้ำหนักลงมาที่ขาทั้งสองข้างเนี่ยพอๆกัน
คือไม่ได้ยืนหย่อนไปขาข้างหนึ่งตัวมันก็จะทำให้ตัวบิดตามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ก็เกิดความไม่สมดุลของโครงสร้างเกิดขึ้นนะคะนี่ท่าทางบำบัดก็คือการใช้
ค่ะ
ลักษณะของธรรมชาติที่สร้างมาเนี่ยคือความสมดุลเนี่ยเพื่อมาใช้ในการมีผลต่อสุขภาพที่ดีของเรา
หมายถึงว่าเราจะไปดัดท่าที่ผิดอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเรามีท่าที่ถูกอยู่แล้วเนี่ยก็คือทำต่อไปก็จะป้องกันอาการบาดเจ็บในอนาคตได้
อืม
แต่ถ้าสำหรับคนบางคนเนี่ยเขาใช้ท่าทางที่ผิดมา
ค่ะ
ก็จะเกิดอาการบาดเจ็บอย่างเช่นปวดคอปวดหลังเนี่ยพบบ่อยว่า มีความเกี่ยวข้องกับการใช้ท่าทางที่ผิด สุขลักษณะมาเรื่อยๆเลยนะคะเราก็สามารถที่จะให้เขาได้เรียนรู้ท่าทางที่ถูกต้องเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็
ค่ะ
ไม่ให้เกิดอาการในอนาคต นะคะ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าท่าทางที่ถูกต้องเนี่ยสามารถป้องกันโรคได้ยกตัวอย่างได้ไหมคะ ไม่น่าเชื่อว่าแค่คนเดินตัวตรงๆเนี่ยมันจะป้องกันโรคในอนาคตได้ยังไงคะ
คือในเรื่องของท่าทางเนี่ย จะเกี่ยวข้องมากกับเรื่องโครงสร้างร่างกายนะคะคือเรื่องของกระดูกเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของเส้นเอ็นต่างๆนี่ทั่วไปเนี่ยถ้าเรามีท่าทางที่ดีเนี่ยแน่นอนว่ามันจะป้องกันเรื่องของการปวดคอปวดหลังได้นะคะได้อย่างมากเลยทีนี้ในคนที่มีอาการปวดคอปวดหลังแล้วเนี่ยพบว่าเมื่อเขารักษาด้วยยากินยาฉีดหรือกายบำบัดเนี่ย
ค่ะ
อาการหายไปแต่เมื่อเขายังกลับไปใช้พฤติกรรมเดิมๆอย่างเช่นยังนอนในท่าเอกเขนกประจำดูทีวีแล้วก็หลับไปในท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ายังนอนตัวบิดเบี้ยวนะคะนั่งหลังค่อมนั่งก้มคอนานๆทำงานอย่างเงี้ย
อืม
อาการอย่างนั้นมันก็กลับมาอีก
อืม
มันก็จะเป็นวงจรที่รักษาไม่หายสักทีแต่ถ้าเขารักษาให้ครอบคลุมก็คือว่าใช้ยากายบำบัดหรือว่าใช้การรักษาอย่างอื่นแล้วร่วมกับการใช้ท่าทางที่ดีด้วยเนี่ยอาการเหล่านี้ก็
ค่ะ
ไม่กลับมา
อืมอย่างนี้ก็แสดงว่าโรคที่เกิดจากท่าทางที่ผิดสุขลักษณะนี้ก็เกิดได้เฉพาะในเรื่องของข้อต่อ
นะคะ
กล้ามเนื้อเท่านั้นใช่ไหมไม่เกี่ยวกับอวัยวะส่วนสำคัญอื่นๆ
คืออาจจะได้ในแง่ของการอ้อมๆอย่างเช่นในท่าทางที่ดีเนี่ยสังเกตดูไหล่เราจะอกผายไหล่ผึ่งอย่างที่เขาว่านะคะทีนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องระบบการหายใจค่ะ
ค่ะ อ
เรื่องการไหลเวียนืโลหิตนะคะ
ม
ในคนที่นั่งทำงานนานๆเนี่ยเวลานั่งแล้วเข่าเขาไปชิดกับที่เก้าอี้มากเกินเนี่ยมันก็จะไปกดทับเส้นเลือดนะคะท่าทางที่ถูกเนี่ยไม่ควรที่จะ ด้านหลังเข่าเนี่ยไปกดทับ ที่ด้านที่เก้าอี้นะคะมันก็จะมีผลต่อการไหลเวียนเลือดบริเวณนั้น
อ๋ออาจจะทำให้เป็นขาเหน็บชาแล้วก็ถ้าแก่ไปเนี่ยอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับ ชาอะไรได้อย่างเงี้ย
ก็เป็นผลทางอ้อม
โอ้โฮก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเรื่องแค่ท่านั่งหรือว่าท่าทำงานของเราเนี่ยอย่านึกว่าเป็นเฉพาะแค่โอ้ปวดคอนอนตกหมอนแต่จริงๆแล้วมันคืออาจจะส่งผลต่ออวัยวะสำคัญบางส่วนเลยทีเดียวในอนาคตต่อไปนะคะแล้วก็วิธีการลองยกตัวอย่างได้ไหมคะอาจารย์ว่าสมมุติว่านอนดูทีวีปวดคออย่างเงี้ยทำยังไงดีคะ
ค่ะ ค่ะเอาอย่าง
ถ้าเอาท่านอนทีวีสวยๆ <laughs> ควรจะเป็นยังไง
<laughs> คือเคยพบอยู่กรณีหนึ่งนะคะเป็นคนรู้จักกันนี่แหละเขาก็บอกว่าเขามีปัญหาเรื่องปวดหลังแต่ว่าจะไม่เป็นตลอดเวลาแต่ก็จะรบกวนเขาพอสมควร
ค่ะ อืม
ก็จะคุยกันว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ยท่าทางที่เขาใช้ที่คิดว่าน่าจะทำร้ายกล้ามเนื้อกับพวกกระดูกเขามากที่สุดคือท่าไหนก็ช่วยกันลำเลียงอยู่ตั้งแต่ทำงานก็ไม่น่ามีอะไร ไปพบปัญหาหนึ่งคือตอนกลับบ้านเนี่ยเขาจะนอนดูทีวีคือนอนในท่าที่สบายคือเอกเขนกอะค่ะเป็นเก้าอี้โซฟาซึ่งเวลานั่งเนี่ยก้นมันจะบุ๋มลงไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหลังก็จะค่อมแล้วเขาก็จะนอนในท่านั้นแล้วก็จะหลับไปซึ่งใช้เวลานานมากนี่ทีนี้ในท่านั้นนานๆเนี่ยพวกกระดูกเนี่ยมันก็ต้องรับแรงที่ส่งลงไปที่เกิดจากความไม่สมดุลเนี่ยนานนะคะอันนึงคือกระดูกที่สองคือพวกกล้ามเนื้อมันจะต้องเกร็งตัวมากกว่าปกติ
อาค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะเกิดอาการตามมา อย่างเงี้ยนะคะหรืออย่างคนที่ต้องนั่งทำงานนานๆก้มคอเนี่ยค่ะปกติเราก็ก้มคอธรรมดาเนี่ยนะคะแต่ในคนที่มีอาชีพที่ต้องก้มคอนานๆอย่างพวกพนักงานบัญชี
อ๋อ อืมใช่
จะพบบ่อยนะคะ
ค่ะ
พอก้มคอไปนานๆเนี่ยพวกกระดูกคอเนี่ยนะคะมันก็จะรับน้ำหนักของศีรษะเนี่ยลงมานาน
คือลงห้อยศีรษะลงมาอย่างงี้เลยใช่ไหมคะ
เยอะ ใช่ๆนะคะตรงฐานของคอเนี่ยค่ะตรงกระดูกคอเนี่ยมันก็จะรับน้ำหนักจากศีรษะนะคะและอีกอันหนึ่งคือมันก็จะเกิดกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเกร็งด้วยเพราะว่ามันทำงานคล้ายๆกับมันล้าแล้วมันก็จะเกร็งเพื่อที่จะป้องกันตัวเราว่า
ค่ะ
เนี่ยนะเกิดอาการที่แบบไม่สมดุลแล้วนะคะ
อืม
นี่ถ้าเกิดว่าพวกนี้เราสามารถที่จะหยุดยั้งมันได้ก็คือการพักมันหรือว่าไปเดินเล่นเพื่อที่จะพักผ่อนอิริยาบถแล้วก็เปลี่ยนกล้ามเนื้อมัดใหม่ให้ทำงานซะพวกนี้มันก็จะได้พักไปอาการก็จะหายไปแต่พวกนี้ที่ทำเป็นอาชีพนี่เขาต้องทำงานนานๆก็ต้องทนต้องอะไรก็กลายเป็นปัญหาที่เรื้อรัง
อืม
กลายเป็นอาจจะเป็นกระดูกเสื่อมครับออกไปในอนาคตได้
อืม โอ้พูดถึงกระดูกเสื่อมนี่อย่านึกว่าท่าทางที่ผิดสุขลักษณะเนี่ยจะทำให้แค่ปวดเมื่อยเท่านั้นน่ากลัวมากเลยนะคะทำให้กระดูกเสื่อมแล้วทำให้เกิดอะไรได้อีกคะ
มี ผลเยอะค่ะคือมันเป็นตัวเสริมนะคะแต่ไม่ใช่ตัวหลักอย่างเช่นอาการปวดเมื่อยอย่างที่ว่านี่คือถ้าเกิดคนที่เมื่อกี้บอกว่านอนเอกเขนกดูทีวีเนี่ยพอเขาปรับเปลี่ยนร่างกายพอเขาปรับเปลี่ยนท่าทางของเขาเนี่ยให้ไปนั่งดูทีวีที่ดีขึ้นหรือบางคนอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
ปรับเปลี่ยนเก้าอี้ที่ใช้เนี่ย
อ๋อ
ก็เพื่อที่จะทำให้ท่าทางดีขึ้นกระดูกสันหลังตรงหรือว่าถ้าเกิดจะนอนนั่งพักก็นั่งไปสบายๆ
ค่ะ
มีหมอนรองหลังพวกนี้อาการปวดเมื่อยมันหายไปชั่วครั้งชั่วคราวนะคะอันนี้ก็แก้ไขได้ง่ายๆทีนี้ถ้ารุนแรงขึ้นมาหน่อยจากอาการปวดเมื่อยก็คือพวกกระดูกข้อกระดูกเสื่อมอย่างเช่นกระดูกคอเสื่อมกระดูกสันหลังเสื่อมนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม
อันนี้เป็นตัวเสริมท่าทางที่ผิดนี่เป็นตัวเสริมทำให้อาการมันรุนแรงขึ้นหรือว่าเร็วขึ้นกว่าปกติ
อ๋อค่ะ
นะคะ อีกอันนึงที่พบบ่อยมากเลยคือพวกที่ชอบก้มหลังลงไปหยิบลงไปยกของหนักที่พื้นแล้วขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ที่ก้มท่านี้เลยใช่ไหมคะแล้วยกขึ้นมาอย่างงี้อื้อฮือ <chuckles>
ลงไปตรงๆนี่แหละค่ะ เพราะว่าเป็นปัญหาที่ทำให้ก่อปัญหาให้เกิดพวกกระดูก
ค่ะ
ทับเส้นประสาทหมอนรองกระดูกมาทับเส้นประสาทได้
ที่สามารถทำให้เป็นอัมพาตได้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
อันนั้นรุนแรงมากคือปล่อยเอาไว้นานแล้วก็ไม่รักษา
ค่ะ
นะคะแต่ถ้า
อ๋อก็คือว่าถ้าทับเส้นประสาทแต่เพียงนิดเดียวเนี่ยก็อาจจะเจ็บเยอะอันนี้ก็คือเกิดอาการเจ็บ
ค่ะก็จะมีอาการปวดจะจากปกติคือว่าเขาอาจจะมีอาการชาล้าวลงไปที่ขาไปที่น่องนะคะ
อืม
พวกนี้ก็อาจจะเกิดจาก สาเหตุนี้ได้
อันนี้คือแป๊บเดียวแล้วหายแต่ว่าบางคนนี่ถ้าทำบ่อยๆก็สามารถเป็นอัมพาตได้เลยเหรอคะ
ถ้าเกิดเป็นรุนแรงสมมุติว่ามันทะลักออกมาทับเส้นประสาทมากเนี่ยก็มีสิทธิ์นะคะ
แล้วมีโอกาสไหมคะที่ยกทีเดียวแล้วอัมพาตเลย
ถ้าเกิด ในกรณีที่อันนั้นต้องกล้ามเนื้อท้องกับกล้ามเนื้อหลังเขาอ่อนแรงมากๆก็มีสิทธิ์แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยที่พบเนี่ยคือคนที่
อ๋อ
กล้ามเนื้อท้องกับกล้ามเนื้อหลังไม่ค่อยแข็งแรงแต่คือยังแข็งแรงอยู่นะคะแล้วก็แบบจะไปทำสวนจะไปยกของหนักเห็นของหรือเห็นเด็กน่ารักแล้วขึ้นไปอุ้มอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าพอก้มลงไปยกขึ้นมาท่านนั้นก็รู้สึกแป๊บที่หลังอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกขาไม่มีแรงอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
แต่ก็ทางการแพทย์เราก็มีวิธีการรักษาที่ทำให้หายดีขึ้น
ค่ะแล้วนอกจากทำให้กระดูกเสื่อมแล้วยังมีอะไรอีกไหมคะปวดเมื่อย
ก็ ค่ะหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะคะแล้วก็ โดยทั่วไปที่พบก็สาเหตุหลักๆก็พวกปวดเมื่อย
อืมค่ะ
เป็นหายๆพวกนี้ไม่รักษาไม่หายสักทีเนื่องจากไม่ยอมปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน
ซึ่งรักษา มันคือท่าของเราอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้อาจารย์พานางแบบมาด้วย
ค่ะ
จะมีโชว์ไหมคะ
ค่ะก็จะมีแสดงแบบในเรื่องของท่าทางที่ดีว่าควรจะ ทำยังไงนะคะ
อ๋อ
จะเน้นสองท่าก็คือท่ายืนกับท่านั่งที่เราใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
นะคะ
ขอชมเลยได้ไหมคะนางแบบเราพร้อมไหมคะ
เชิญเลย
<laughs> อ่ะขอดูท่าที่ผิดก่อนแล้วกัน
ค่ะท่าที่ส่วนใหญ่เราจะนั่งกันคือเราจะนั่งเวลาทำงานทีแรกๆก็อาจจะตรงดีพอนั่งไปก็หลังจะเริ่มค้อมลงค้อมลงอย่างนี้นะคะบางคนเนี่ยจะนั่งแค่ครึ่งก้นอย่างนี้ค่ะทำงานด้วยความตั้งใจมากก้มก้มลงหลังก็จะค่อมลงเรื่อยๆทีนี้ผลร้ายที่ตามมาก็คือกระดูกสันหลังเนี่ยมันไม่อยู่ในแนวธรรมชาติแล้วนะคะแล้วคอเขาก็โค้งมาก
ค่ะ
ปกติกว่าปกติ
อืมค่ะค่ะ
นะคะ ทีนี้กระดูกคอตรงนี้ก็ ต้องทำงานหนักกล้ามเนื้อสองข้างก็เกร็งนะคะพวกนี้ก็จะพบว่ามีปัญหาพวกกระดูกคอเนี่ยเสื่อมแล้วก็บริเวณนี้จะปวด
ค่ะ
นะคะเพราะว่าขาดเลือดไปเลี้ยง
อ๋อเหมือนพนักงานที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์บ่อยๆ
ใช่ใช่พวกนี้จะเยอะ
แล้วที่จะปวดตรงนี้แข็งๆตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะแล้วก็จะเป็นเรื้อรังนะคะพวกนี้มารักษากินยาอะไรก็ไม่หายถ้าเกิดเขาไม่ปรับพฤติกรรมพวกนี้แล้วก็มันก็จะมีปัญหาเรื่องไปที่แขนไปที่ข้อมืออะไรอีก
อืม โอ้โฮแล้วเห็น
นะคะพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับท่าทางทั้งนั้นเลย
บางคนนี่ใช้วิธีการรักษาด้วยการทานยาคลายกล้ามเนื้อ อันนี้ส่งผลอันตรายหรือว่าช่วยได้ไหมคะ
มันก็ช่วย ได้ในระดับหนึ่งอย่างยาแก้ปวดกับยาแก้อักเสบเนี่ย
ค่ะ
คือช่วยได้มากเลยล่ะเพราะว่าเขาจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการปวดนั้น
อืม
แต่พูดถึงมันไม่ใช่วิธีแก้ไขที่ต้นเหตุ
อา
นะคะเพราะว่าเมื่ออาการหายไปแต่ถ้าเขายังกลับไปใช้ท่าทางอย่างเงี้ยมันก็ต้องหนีปัญหาไม่พ้น
ก็ต้องทานยามันทุกวันอย่างงั้นค่ะอาจจะเป็นการสะสมสารเคมีเกินไปด้วยซ้ำใช่ไหมคะอันนี้เป็นท่านั่งแล้วงั้นท่านั่งที่ถูกวิธีล่ะคะ
ค่ะใช่ ค่ะค่ะ อ่า ถ้านั่งที่ถูกวิธีนะคะถ้าเกิดว่าเรานั่งไม่นานเนี่ยพยายามนั่งหลังให้ตรงนะคะวิธีนั่งหลังให้ตรงเราสังเกตแล้วไงเราหย่อนตัวของเราลงมานิดนึงนะคะหย่อนตัวแล้วเราก็เกร็งตัวอกผายไหล่ผึ่งขึ้นไปนิดนึงอย่าให้มากนะคะอกผายไหล่ผึ่งไปนิดนึงแล้วก็รู้สึกปรับร่างกายเราให้มันสมดุลรู้สึกสบายตัวไม่เกร็งมากไปแล้วก็ไม่ค้อมหลังมากไปอันนั้นคือท่าที่สบายของเรา
ค่ะ
นะคะ
อืม
ไม่แบบไม่เกร็งมากนะคะเกร็งมากนี่ก็ไม่ดีเพราะว่าแนวกระดูกสันหลังส่วนเอวมันก็จะแอนมากเกินนะคะ
อ๋อใช่ก็กลายเป็นนั่งทำงานอะไรก็จะเกินไปหน่อยนะคะ
<laughs> ใช่ใช่นะคะ อันนี้คือท่านั่งที่ทำงานไม่นานแต่ทีนี้คนที่นั่งทำงานนานเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ในท่านี้ตลอด
ค่ะ อืม
นั้นควรจะมีพนักพิงหลังเก้าอี้นะคะแล้วที่เก้าอี้ที่ดีเนี่ยมันจะมีตัวที่พยุงหลังตรงบริเวณบั้นเอวตรงเนี้ยนะคะคือเวลาเรานั่งเนี่ยบั้นเอวของเรามันจะแอนเป็นกระดูกเป็นธรรมชาติของกระดูก
อ๋อ คือนี่คือพนักแล้วก็หลังจะแอ่นนิดนึงอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่เราก็จะเอาหมอนสอดเหมือนกับ เก้าอี้ขับรถที่ดีเก้าอี้รถที่ดีในสมัยปัจจุบันเนี่ยเบาะรถยนต์ในสมัยนี้ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับสรีระของเราเนี่ยเขาจะมีที่พยุงหลังของเราให้มาเรียบร้อยเลยนะคะก็เหมือนกับการเลือกเก้าอี้ในการนั่งทำงานที่แบบอาชีพที่ต้องนั่งทำงานนานๆเนี่ยเก้าอี้เนี่ยมีผลต่อสรีระโครงสร้างกระดูกเรามากเลยทีเดียวนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือกเก้าอี้ที่มีที่
ค่ะ อืม
พยุงหลังเนี่ยได้ก็ดีแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราสามารถหาอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นหมอนบางๆนะคะอาจจะม้วนเป็นวงกลมเป็นผ้าม้วนเป็นวงกลมนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็มาเอามาไว้ที่บริเวณบั้นเอวที่แอ่นนะคะต้องลองได้พอดีอย่าให้มากเกินไปเพราะถ้ามากเกินไปมันกลายเป็นว่าไปดัดให้มันแอ่นมากขึ้น
อืม เดี๋ยวเอาหมอนลูกใหญ่ตัวนี้มาก็แบบกะนิ่งๆไงคะอาจารย์แบบ
แอ่นมากขึ้นเลย นะคะต้องให้มันพอดีกับตรงช่วงแอ่นนั้นที่
แอ่นเกินไป ค่ะ แค่เอาเรียกได้ว่าเอามา ยัดให้มันช่องว่างตรงส่วนโค้งนั้นเต็มก็พอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่คือช่วยพยุงไม่ให้มันเกิดอาการล้าแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าเกิดมันแบนไปเนี่ยก็จะไม่มีผลเท่าไหร่ก็จะทำให้ยังค่อมอยู่เหมือนเดิมนะคะฉะ
อืม อ๋อค่ะ
นั้นต้องพอดีกับรอยแอ่นนะคะแล้วก็นั่งพิงลงไปให้เต็มที่แต่ไม่ใช่นั่งกับเอกเขนกอย่างนี้นะคะมันก็จะเกิดการแอ่นข้างบน
ค่ะ
ก็คือพิงพอดีพอดีนะคะ แล้วก็นั่งทำงานก็คือนั่งไปปกติแต่สิ่งที่สำคัญนะคะไม่ว่าท่าทางจะดียังไงแต่ถ้านั่งติดต่อกันเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงร่างกายเราก็ไม่ไหว
อืม
ควรจะมีการพักเป็นระยะระยะด้วย
ยืดเส้นยืดสายอะไร
ใช่ใช่อันนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยพอเวลามันทำงานมันเกิดอาการล้าเหมือนกับสายตาเราดูง่ายพอเรามองวัตถุอะไรนานๆมันเกิดอาการล้าเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะกล้ามเนื้อเราเหมือนกันมันก็จะมีอาการเตือนอย่างเช่นเริ่มที่จะเมื่อยเริ่มที่จะปวดนะคะ
อืม
เราควรหยุด การงานก่อนแล้วก็ไปเดินเล่นสักพักหนึ่งหรือว่ายืดเส้นยืดสายอย่างเช่นท่าตะแคงคอท่าบิดคอหรือว่าแกว่งแขนอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะช่วยที่จะ
อืมค่ะ
ผ่อนแรงตรงนั้นไปได้
ค่ะอันนี้ก็คือ
ค่ะก็จะลดปัญหา
ในส่วนของท่านั่งนะคะแล้วท่ายืนล่ะคะ
ค่ะ ถ้ายืนนะคะก็จะใช้ในเรื่องของเมื่อกี้ที่บอกคือแนวสมดุลของร่างกายในท่าในด้านข้าง
ขอนางแบบแสดงให้ดูนิดนึง
นะคะ ถ้ายืนในอาชีพที่ต้องยืนนานๆหรือว่าเรายืนปกติเนี่ยคะหัดให้เป็นนิสัยเลยว่าเหมือนกันเวลาเราสังเกตท่าทางของเราคือเราค้อมหลังลงไปนิดนึงเหมือนกับพักพุง
ค่ะ
จะยื่นนะคะในท่าค้อมหลังไปนิดนึงพอเราค้อมหลังปุ๊บเราก็แอนตัวขึ้นมานิดนึงนะคะกระดูกส่วนโค้งบริเวณบั้นเอวก็จะแอนตามธรรมชาติของมันนะคะ
อืมค่ะ
อกผายไหล่ผึ่งนะคะแล้วก็แนวสมดุลของร่างกายเนี่ยมันจะตรงกันเลยหน้ากกหูข้อไหล่สะโพกไปที่ข้อเข่าแล้วก็ไปที่หน้าตาตุ่มนะคะอันนี้คือแนวที่ดี
ค่ะ คือถ่ายน้ำหนักลงไปให้อยู่ ให้มัน balance กันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะให้มันลงไปที่เท้าแล้วก็ที่พื้นนะคะทีนี้อาจจะยืนกางขาสักเล็กน้อยนะคะหรือยืนขาชิดก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่เราไม่ค่อยถนัดกันนะคะยืนขาชิดกางขาสักเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นท่ายืนที่ดีแต่ถ้าเกิดต้องยืนนานๆท่านี้มันก็เมื่อยเหมือนกันนะคะอย่างเช่นการยืนล้างจานนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการแนะนำให้พักกล้ามเนื้อโดยการหย่อนเข่าข้างหนึ่งนะคะหรือว่าถ้ายืนคอยยืนบนรถเมล์นะคะเกาะยืนอย่างเงี้ยนะคะบนรถเมล์หย่อนเข่านิดนึงนะคะกล้ามเนื้อหลังก็จะได้พักแต่ในกรณีที่
อืม ค่ะ
ก็ยังไม่หายนะคะเราอาจจะหาลังสักกล่องหนึ่งนะคะมาวางนะคะแล้วเราก็ใช้เท้าเนี่ยเหยียบบนลังนั้นไม่ต้องสูงมาก
ก็คือสูงสักประมา
สักประมาณ
ณนี้ก็คืบหนึ่ง
คืบหนึ่งนะคะ 4-5 นิ้วนะคะแล้วก็หลังมันก็จะหย่อนไปแล้วก็จะอยู่ท่านั้นถ้ารู้สึกเมื่อยก็เปลี่ยนสลับข้างนะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อหลังเนี่ยมันได้พัก
นะคะค่ะ อ๋อค่ะ อืม คือควรจะเปลี่ยนเอาง่ายๆก็คือให้มันสมดุลกันให้ร่างกายรู้สึกว่ามันใช้ได้เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ
ค่ะ ค่ะให้มันสมดุล ค่ะ ท่าที่ยืนตะแคงอย่างนี้ไม่ดีนะคะเสียสมดุลเพราะกระดูกมันเอียงนะคะท่าที่ต้องยืนบิดเพื่อจะหยิบของหยิบอะไรหรือจับของเงี้ยไม่ดีเพราะว่ามันเกิดการ
ค่ะ
บิดเบี้ยวของกระดูกสันหลังนะคะพอทำนานๆก็จะทำร้ายพวกกล้ามเนื้อไหล่กล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อหลังได้ตลอดเลย
ค่ะ อื
นะคะ
มค่ะขอบคุณนางแบบนะคะ
อันนี้เป็นท่ายืนที่ดีค่ะ
นางแบบถูกจับบิดซะอย่างนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นแค่โอ้โหน่าเสียดายนะคะได้แค่2ท่าเท่านั้นเองนั่งกับยืนแต่ว่าก็ถือว่าเป็นท่าที่เราใช้มากที่สุด
เอาไปปรับปรุ
ในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเมื่อสักครู่อาจารย์ก็ได้พูดถึงไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับท่านอนดูโทรทัศน์ของเราเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าสบายแล้วแต่จริงๆลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่ากระดูกของเราเนี่ยถูกดัดอยู่ในท่าที่โค้งเกินไปหรือเปล่าหรือว่าอาจจะสบายจนเผลอหลับไปอันนี้แหละอาจจะก่อให้เกิดสิ่งที่เมื่อยล้าตามมาก็ได้นะคะก็แต่จะว่าไปในเรื่องของท่าทางบำบัดเนี่ยมันก็คือการแก้ที่ปลายเหตุใช่ไหมคะอาจารย์คือปัญหามันเกิดแล้วจริงๆเรามีวิธีป้องกันใช่ไหมคะ
งใช้กับในชีวิตประจำวันค่ะ ถ้าเกิดที่ดีที่สุดอะคือต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆนะคะ
อืม
สมัยก่อนมีการหัดเดินของเด็กโดยการที่ใช้ หนังสือหรือสมุดเนี่ยเทิร์นที่ศีรษะนะคะและให้เด็กเดินอันนั้นเป็นท่าทางการฝึกการเดินที่ดีนะคะเพราะจะทำให้หลังเนี่ยตรงแล้วก็แนวร่างกายเนี่ยอยู่ในภาวะที่สมดุลนะคะหรืออย่างง่ายๆเลยที่เจอคือถ้าเก็บของเนี่ยผู้ใหญ่หลายคนจะมักจะเผลอตัวพอของตกปุ๊บก้มหลังไปเก็บอย่างเงี้ยถ้าเราสามารถฝึกให้เด็ก
อืมค่ะ ค่ะ
ย่อเข่าลงไปนะคะแล้วก็เก็บของมาจากพื้นพวกนี้มันจะเป็นพฤติกรรมที่ติดต่อเข้าไปเมื่อโตขึ้นนะคะหรือว่าท่าทางการนอนเนี่ยเราสามารถที่จะคอยดูแลเขาว่าถ้าเขานอนคุดคู้นะจัด
อืม ค่ะ
ให้ถูกต้องเสียแล้วก็คอยบอกเขาว่า
อืม
ถ้าเกิดหนูจะนอนอย่างนี้นะใช้หมอนข้าง มากอดดีกว่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้านั่งดูทีวีหรือนั่งเล่นคอมพิวเตอร์นะคะก็จะ น่าจะบอกเขาว่าท่าทางที่ดีเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงแล้วมันเป็นพฤติกรรมที่ติดต่อเข้าไปติดตัวเข้าไปเมื่อเขาโตขึ้นมันก็จะเป็นการป้องกันได้อย่างดีเยี่ยมเลย
ค่ะ อืม อ๋อเด็กๆก็คงจะไม่ทราบอะคะว่าไม่ทราบไม่รู้ตัวว่างั้นเถอะคงจะต้องฝากไปที่คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยดูแลลูกๆนิดหนึ่งว่าท่านั่งเขาเมื่อยหรือเปล่าท่านอนเขาผิดปกติหรือเปล่าหรือว่าท่าเล่นเกมเนี่ยจริงๆก็ไม่ควรเล่นอยู่แล้วนะคะเพราะดูจะทำให้เด็กหลังโค้งเปล่าๆนะคะยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ดูด้วยแล้วกันนะคะวันนี้ค่ะก็คงจะต้องได้ความรู้นะคะจากอาจารย์มากเลยต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะอาจารย์สายสมรเดชคงค่ะขอบพระคุณค่ะแล้วก็รวมไปถึงนางแบบของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะใครเหมือนเดิมค่ะที่อยากจะได้ข้อมูลในวันนี้ไปนะคะเขียน
นะคะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ค่ะสวัสดี
จดหมายมาได้เลยนะคะที่รายการคลินิกชาวบ้านค่ะศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีนะคะกรุงเทพ 10400 พร้อมกับติดสแตมป์8 บาทมาด้วยค่ะรับรองว่าจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับท่าทางบำบัดวันนี้ไปอย่างละเอียดที่เราคุยกันอย่างเมื่อกี้เลยนะคะเอาสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของทุกคนได้ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สายสมรเดชคงนะคะแล้วก็นางแบบสุดสวยของเรานะคะที่วันนี้ต้องมาทำท่าบิดๆให้ดูด้วยนะคะคุณภัทรานุชสุขสมบูรณ์ทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะแล้วก็ เราลากันเลยดีกว่านะคะอาจารย์ทั้งคุณนางแบบของเราด้วยนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาเจอกันอีกสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
กับใจดวงน้อยถ้อยคำย้ำเตือนถึงเพื่อนคนดี อยากให้เธอมีสุขทั้งกายและใจ วันนี้กินอะไรหรือยัง ต้องระวังนะเรื่องอาหาร พักผ่อนเพียงพอตามต้องการจิตใจเบิกบานต้อนรับวันใหม่ มีอีกอย่างที่ควรใส่ใจคือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ด้วยเป็นห่วงเธอ จากคลินิกชาวบ้าน